Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำ หมอนปักเข็มหมุดติดจักรกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ตาก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอนลินินค่ะ แผ่นใยสังเคราะห์ ใยสังเคราะห์ ยางยืด กระดุม เข็มหมุด กรรไกร ส่วน pattern นะคะ ตาจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการดาวน์โหลด pattern ลงมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็นำวงกลมชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ไปตัดรอบเส้นทึบแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะนำส่วนนี้นะคะ มาตัดผ้าจำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็ตัดผ่าน ส่วนของตัวเส้นปะนะคะ ขึ้นมาตัดเป็นส่วนของแผ่นใยสังเคราะห์ค่ะ จากนั้นก็มาตัดแผ่นใยสังเคราะห์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้ เข็มกับด้ายนะคะ ร้อยด้ายให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการ เย็บเนารอบๆขอบของตัววงกลมค่ะ เราจะเย็บด้านในของผ้าด้านผิดนะคะ เย็บเนาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำผ้าดันผ้านะคะ ออกเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆลูดให้เป็นลักษณะ คล้ายๆกับถุงหรือห่อแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการยัดใยสังเคราะห์ค่ะ นำใยสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ทำเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วยัดเข้าไปด้านในค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะดึงด้ายขึ้นนะคะ ให้ด้ายรัดเข้ามาแน่นนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะทำการเย็บ กำหนดให้เป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ เพราะถ้าเราไม่เย็บเนี่ย ตัวก้อนกลมนี้นะคะ ก็จะขยายออกเรื่อยๆค่ะ เราก็จะไม่ได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ทำการเย็บปิดเชือกแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นใยสังเคราะห์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เย็บแผ่นใยสังเคราะห์นะคะ ปิดไปรอบๆปากของช่องที่ยัดใส่ใยสังเคราะห์เลยค่ะ ส่วนนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะใช้กาวติดก็ได้ค่ะ เราจะเย็บแบบนี้ไปรอบๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีกาวสำหรับติดผ้านะคะ ก็สามารถใช้กาวเสริมเข้าไปได้ค่ะ เพื่อความคงทนของชิ้นงานค่ะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำตัวยางยืดที่ตัดเอาไว้นะคะ เราจะพับยางยืดนะคะ เป็นสองเส้นขนานกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะใช้ความยาวที่ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ตัดออกมาค่ะ นำปลายของยางยืดนะคะ สอดเข้าไปไว้ด้านในของตัวชิ้นงานค่ะ เราจะเหลือช่องเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็ให้สอดเข้าไปเลยค่ะ ก่อนที่จะสอดนะคะ เราก็จะทำการเย็บให้ติดกันก่อนหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นก็ใช้ ตัวเข็มนะคะ สอดชิ้นงานเข้าไปด้านในค่ะ สอดยางยืดเข้าไปด้านในค่ะ พอปลายยางยืดอยู่ด้านในเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำการเย็บปิดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะติดกระดุมที่ด้านตรงข้ามของตัวเชือกค่ะ เราจะติดกระดุมที่ด้านนี้นะคะ เอาไว้สำหรับล้างยางยืดนะคะ เวลาที่เอาไปติดตั้งบนจักรค่ะ เราก็ทำการเย็บกระดุมเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เวลาคล้องติดค่ะ ก็จะคล้องลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองใช้กันดูนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับหมอนปักเข็มแบบติดจักรเย็บผ้านะคะ วิธีการใช้นะคะ เราก็จะใช้ส่วนของยางยืดนะคะ รัดไปบนจักรค่ะ แล้วก็นำมาคล้องที่ตรงกระดุมแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านบนนะคะ เราก็จะใช้ปักเข็มหมุดแบบนี้เลยค่ะ เอาไว้เย็บชิ้นงานที่มีเข็มหมุดติดอยู่บนชิ้นงานนะคะ เราก็สามารถดึงเข็มแล้วก็ปักไว้บนจักรแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ